พี่พีอยู่ไหนอะ
อืมโอเค
เนาะ อ่านะ ผมสามารถที่ยึดอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวจะบอกคุณก่อน เนาะแล้วทุกคนมีรายชื่อหมดนะ
โกยอยู่ไหนพี่
ทุกคนมีรายชื่อหมดนะ
โอเคค่ะ
โอเค อ่ะ พอแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นคดีอะไรคะ
อ่ายัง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 ผมต้องมาหาหลักฐานเพื่อเอาไปส่งให้พนักงานสอบสวน
เขามาตรวจผู้ชาย แต่เรามาตรวจผู้หญิง
พนักงานสอบสวนจะเป็นคนกล่าวหาเองว่าผิดอะไร นะครับ เข้าใจไหม
อ๋อก็คือมาค้นว่าทำอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไห่มคะ
อาใช่มาค้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำบันทึกว่าเราเอาตรวจยึดอะไรไปมั่งเราจะให้คุณไว้ฉบับหนึ่งให้คุณเซ็นด้วย นะว่าเรายึดอะไรไปมั่ง
อื
ถ้ามีการยึดนะถ้ามีการยึดอ่าแล้วเราจะบอก
ม ได้ค่ะอันนี้ต้องค้นด้วยไหมคะ ถ้า
ครับ
เดี๋ยว
ค้นไปแล้วเบื้องต้น
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นน่ะเขามาตรวจค้นของ
อืม
เอ่อพี่
อันนี้หนูขอถ่าย
พี่อันนบใช่ไหม
ได้ได้อ่านแต่ถ่ายไม่ได้นะ
แฟนอะ
ไม่ถ่ายค่ะ
อ่าโอเค
หลักๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
แล้วเดี๋ยว หนูช่วย
เป็นหลักนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าบิทาซ่า
อ๋อโอเค
โอเค
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็พวกบัญชีธนาคารที่มีการผูกไว้กับบิทาซ่า
โอเคค่ะ
พี่ขอเก็บก่อนนะ
ครับ
ได้ค่ะ
เอางี้อย่าเพิ่งอ่าน
ได้
หนูเซ็นข้างหลังให้พี่หน่อยว่าหนูเป็นคนนำตรวจค้นให้พี่
เดี๋ยว
สทได้เช็คดูแล้วนะ
ใช่ค่ะเปิดทุกกระเป๋าเปิดหมด
อืมแล้วแล้วอ่ะ
ทรัพย์สินมีค่าของหนูมีอยู่แค่ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่น
อ่ะโอเค
นาฬิกานี้
อ่าเป็นนาฬิกา
ใบเล็กแฟนหนูซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดส่วนอันนี้น้องชายเขาซื้อให้ให้ให้เป็นของขวัญวันเกิด
อืม
ส่วนในนี้ไม่มีอะไรค่ะนี่
อืม
นี่นะคะไม่มีอะไร แล้วก็อันเนี้ยขายอยู่ที่เซ็นทรัลเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืมอืมอ่าโอเคโอเค
ไปเช็คดูได้เลย แล้วก็จะมีอันนี้เป็นทองแท้สองบาทที่เหลือก็เป็น
อืม
คู่ละสองร้อยสองร้อยแล้วก็เป็นกำไลหินแล้วก็มีต่างหูแค่นี้ค่ะ
โอเค อ่า อ่าโอเคโอเค
วันไอ้ผู้ชาย พี่สอทอสอทอหนึ่งกองสองใครพุ่มกับอะ
เอาไหมเนี่ย ห้องตรวจในนามบริษัท
เออไม่ใช่หรอกมันมีหมายจะได้
เขาบอกว่าเพิ่งซื้อขายมา
เออมันแข็งแข็ง
สองสามเดือน
จะได้
ตัวสองปีที่ผ่านมาอย่างของปีที่แล้วใช่ไหมคะหนูเทรด เทรดตั้งแต่เดือนอย่างของของวันวิสาเทรดตั้งแต่เดือนแปดปีหกหก
ครับ
ถึงสิ้นปีหกหกหนูก็เสียภาษีในรูปแบบภงดเก้าสิบที่เป็นภาษีส่วนบุคคล
อ๋อ
ร่วมกันกับสามี
ครับผม
ว่าเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีแต่ว่าข้อมูลที่หนูเสียภาษีมันอยู่ในคอมต้องปริ้นให้
อืม อ๋อโอเคครับ
แล้วก็ส่วนของปีปีหกห้าปีหกหกหนูก็เสียภาษีหนูตอนนี้หนูเสียภาษีคริปโตเคอเรนซีในนามส่วนบุคคลอะที่มีเงินเคลื่อนไหวผ่านบัญชีเยอะๆมาแล้วสองปี
ครับผม ได้โอเคได้เดี๋ยวอันนั้นมาชี้แจงกันได้ได้ที่นี่แหละตรงนี้แหละที่เดี๋ยวเออคืออธิบายให้ว่าเรา
อ่ะมันมีไงพี่โอเค ค่ะ